สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูโบจะมาช่วยคุณครูน้อมสอนเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันของประสาทสัมผัสใช่ไหมคะเด็กๆ ประสาทสัมผัสของเรามีอะไรบ้างนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เดี๋ยวคุณครูโบจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเบนยิมบริหารสมองกันก่อน กิจกรรมของคุณครูนะคะ มีชื่อว่ากรรไกรไขผ้าไหมค่ะ ให้เด็กดูท่าทางประกอบแล้วก็ทำตามคุณครูเลยนะคะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม กรรไกร ไขผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ 2 บาท 50 50 2 บาท หนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เด็กๆ พอทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆ พอทำได้แล้ว เรามาทำพร้อมๆ กันอีกรอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม กรรไกร ไขผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ 2 บาท 50 50 2 บาท หนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร เด็กๆ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆ ร้องเพลงอีกหนึ่งเพลง คือเพลงอะไรนะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เพลงของคุณครูก็มีชื่อว่า สัมผัสทั้งห้า คุณครูนะคะก็จะสอนเด็กๆ ร้องก่อนหนึ่งรอบ แล้วรอบที่สองคุณครูก็จะพาเด็กๆ ทำท่าทางประกอบด้วยค่ะ เด็กๆ มาดูเพลงของคุณครูสิคะ เด็กๆ ดูนะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ย ใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำ สองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น จมูก หู มือ คลำ มือคลำ เด็กๆ ร้องได้ไหมคะ เด็กๆ เราร้องเพลงได้แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูโบนะคะ จะพาเด็กๆ ทำท่าทางประกอบ ให้เด็กๆ นะ ดูคุณครูโบนะคะ แล้วคุณครูจะสอนทำท่าทางประกอบค่ะ หนึ่ง สอง สาม รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หายไปไหนเอ่ย ใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำ สองมือขยำ ไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ค่ะ เรานะคะก็ร้องเพลงที่จบไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูโบนะคะ จะมาสอนประสาทสัมผัสทั้งห้า ประสาทสัมผัสทั้งห้าของเรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรก นี่คืออะไรเอ่ย จมูกใช่ไหมคะ เรามาอ่านตัวนี้กันก่อน อ่านตามครูโบนะ จมูก อีกรอบค่ะ จมูก จมูกของเรามีไว้ทำอะไร ดมกลิ่น ดมกลิ่นอะไรนะ ดมกลิ่นอะไรคะ อาหาร ดอกไม้ นี่เป็นกลิ่นอาหารอีกแล้ว แล้วก็อะไรคะ กลิ่นน้ำหอม ต่อไปค่ะ ลิ้น อ่านตามคุณครูสิคะ ลิ้น อีกรอบ ลิ้น ลิ้นของเรานะคะ มีไว้รับรสอะไรเอ่ย อาหารต่างๆ เด็กๆเห็นอาหารไหมคะ อาหารของเราก็จะมีรสชาติที่ต่างกัน เช่น โดนัทก็จะมีรสชาติหวาน ผลไม้ล่ะคะ กีวีล่ะ กีวีก็จะมีรสชาติหวานเหมือนกัน แล้วก็ไอศครีม
หวาน สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มีทั้งรสหวาน แล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆต่อไปเป็นขนม รสชาติก็จะหวาน มะนาวล่ะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเอ่ย เปรี้ยว ขนมมีรสชาติอะไรคะหวาน พิซซ่า พิซซ่ามีรสชาติยังไงเอ่ยพิซซ่ามีหลายรสชาติไม่ว่าจะ
ต่อไป มือ ไหนเด็กๆดูมือของตัวเองสิคะ มือของเราจะไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย ไว้จับอะไร ไว้สัมผัสพวกดินสอ รีโมท ชุดที่เด็กใส่มาทุกวัน แล้วก็เกม ให้เด็กๆอ่านตามคุณครู มือ อีกรอบค่ะ มือ เก่งมากเลย ต่อไป หู เด็กๆดูหูสิคะ หู ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะ หู อีกรอบ หู หูมีไว้ทำอะไรคะ ไว้ฟังเสียง เสียงจากอะไรได้บ้างเอ่ย เสียงจากโทรศัพท์มือถือก็ได้ เสียงจากเครื่องดนตรี เสียงจากเด็กๆคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็วิทยุ ต่อไปเป็นอะไรคะ ตา ให้อ่านตามคุณครูนะคะ ตา อีกรอบ ตา ตาของเรามีไว้ทำอะไร มีไว้ดู ดูอะไรคะ รุ้งกินน้ำ พระอาทิตย์ ก้อนเมฆ ดูสิ่งรอบๆตัวเรานะคะ ต่อไปดูอะไรคะ ดูพ่อ แม่ ลูก ลูกมีกี่คนเอ่ยนับสิ 1 2 3 มีพี่ชาย มีพี่สาว มีน้องคนเล็ก ต่อไปค่ะ ดูอะไรเอ่ย ดูบ้าน แล้วก็นี่เลยอะไรเอ่ย ดูสิงโต ดูวัว แล้วก็ดูแมว เด็กๆเก่งมากเลย เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง ไหนลองมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบ มีอะไรคะ จมูก ลิ้น มือ แล้วก็หู และสุดท้ายล่ะคะ ตา เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโบก็สอนประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้เด็กได้รู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย